บทที่สอง คำสาบานณสวนท้อ ในบทที่สองนะครับเป็นการพบกันของทั้งสามผู้กล้าครับซึ่งเกิดขึ้น หลังจากที่ โจรโพกผ้าเหลืองได้เกิดขึ้นแล้วนะครับเรามาดูกันว่า เล่าปี่ นะครับ กวนอู มาเจอกันยังไงนะครับสำคัญก็คือสอง คนเนี่ยนะครับแล้วก็ คนหนึ่งนะครับก็คือเตียวหุยนะครับ หรือเตียวหุยนะครับมาเจอกันได้ยังไงครับ คำสาบานณสวนท้อ ในขณะที่โจรโพกผ้าเหลืองภายใต้การนำของ คุณหมอนักปฏิวัติ นะครับก็คือตระกูลเตียงนะครับ ทั้งสามคนเนี่ยกำลังสำแดงฤทธิเดชท้าทายอำนาจของราชวงศ์ฮั่น ด้วยความฮึกเหิมอย่างสุดขีด ขณะเดียวกันฮ่องเต้ผู้ไม่เคยสนใจราษฎร ก็มีรับสั่งให้ปราบกบฏ โดยไม่ สนว่าต้นเหตุต้นตอของการเกิดกบฏครั้งนี้จริงๆแล้วเกิดมาจากพระองค์เองนั่นแหละที่มี ความ ไม่ใส่ใจ นะครับ ในครั้งนั้นพระองค์มีพระบรมราชโองการสั่งให้ระดมขุนพลทั่วอาณาจักรฮั่นครับเข้าปราบกองโจรโดยด่วน ทั้งยังส่งสามนายพลจากราชสำนัก นะครับก็คือโลติด จูฮีและฮองฮูสง ยกทัพหลวงหลายหมื่นคน ออกไปเป็นกำลังหนุนให้กับเหล่าขุนศึกภูธรในการปราบ โจรโพกผ้าเหลืองครั้งนั้น พระบรมราชโองการซึ่งเปิดไฟเขียวให้ขุนศึกทั้งภูธรสั่งสมกำลังได้เองนี้ได้กลายเป็นเงื่อนไขสำคัญในการลากราชวงศ์ฮั่น ทำให้ราชวงศ์ฮั่นถึงแก่การสูญหายไปเร็วขึ้น เพราะขุนนาง ทุกคนก็ต่างถือเป็นโอกาสทองในการสะสมเสบียง ยุทธปัจจัยแล้วก็ซ่องสุมผู้คนโดยอ้างว่าเพื่อปราบกบฏโจรโพกผ้าเหลือง นะครับทางฝั่งเมืองอิ้วจิ๋ว ซึ่งมีเล่าเอียนเป็นเจ้าเมืองเนี่ยก็ปรึกษาราชการกับเจ้า เจ้าเจ้งกุล เจ้าเจ้งกุนซือคนสนิท ถึงคำสั่งของทางการ เนื่องจากกำลังทหารในเมืองนี้มีค่อนข้างน้อย ก็กลัวว่าจะยกทัพไปปราบโจรจะกลายเป็นถูกโจรปราบซะ ก็เลยออกประกาศขอความร่วมมือจากทุกคนในเมืองให้มาสมัครเป็นทหารรับใช้ชาติ และณหมู่บ้านตุ้นกวนซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดของเล่าปีนั้น เล่าปีเนี่ยเป็นเชื้อพระวงศ์ที่ตกยาก ผู้สืบเชื้อสายมาจากพระเจ้าฮั่นเกงตี้ แม้ว่าฐานะของเขาจะตกต่ำเป็นแค่คนทอเสื่อขายมีฐานะยากจน ทว่าเขาก็มีปณิธาน อันยิ่งใหญ่ที่จะฟื้นฟูเกียรติภูมิแห่งราชวงศ์ฮั่น วันหนึ่ง เล่าปี่ได้ออกไปขายเสื่อในตลาดเหมือนกับทุกๆวัน พอเห็นคนมุงอ่านประกาศของทางการก็เดินเข้าไปอ่าน แล้วก็อดที่จะถอนหายใจไม่ได้ เกิดเป็นชายไฉนจึงไม่คิดอ่านทำนุบำรุงแผ่นดิน มายืนถอนหายใจเช่นนี้สมควรแล้วหรือ เล่าปี่หันไปมองเจ้าของเสียงอันดังกังวานนั้น ก็พบชายผู้มีลักษณะผิดแผกจากชาวบ้านทั่วๆไป เป็นชายผิวคล้ำ หนวดสั้น ศีรษะดุจดังเสือดาว ตาพองโต น้ำเสียงก็ดังปานฟ้าผ่า ทั้งกริยามารยาห้าวหาญดุจพยัคฆ์ ก็จึงสอบถามชื่อแท้ เราชื่อเตียวหุยเป็นคนบ้านเมืองนี้ มีทรัพย์สินในไร่นามากมาย ทั้งคนยังนิยมคบเป็นเพื่อนฝูงซึ่งมีสติปัญญา เห็นท่านยืนอ่านประกาศของทางการแล้วถอนหายใจ จึงอดสงสัยไม่ได้ ฝ่ายพระราชวงศ์ที่ตกยากก็จึงว่า เรานี้ชื่อเล่าปี่ สืบเชื้อสายมาจากพระเจ้าฮั่นเกงเต้ ได้ยินข่าวโจรพวกผ้าเหลืองเป็นกบฏต่อแผ่นดิน จึงคิดจะปราบปราม แต่ทว่าติดปัญหาเรื่องกำลังทรัพย์ เกรงว่าจะคิดการไปได้ไม่ตลอด เตียวหุยมองเล่าปี่ก่อนจะเอ่ยว่า เรื่องทรัพย์สินนั้นเราเองก็มีอยู่มาก จะคิดอ่านไปปราบโจรก็ย่อมได้ พูดจบ เตียวหุยก็พาเล่าปี่เข้าไปในร้านสุราของตน ประจวบเหมาะมีชายพเนจรคนหนึ่ง รูปร่างสูงใหญ่ หน้าแดงดังพุทราสุก คิ้วยาวดุจตัวไหม เดินเข้ามาสั่งสุราในร้าน เอาสุรามาเร็ว กินเสร็จเราจะรีบไปปราบโจร พอได้ยินเช่นนี้ เล่าปี่ก็รีบลุกจากโต๊ะนั่ง เดินมาชักชวนผู้มาใหม่ให้ร่วมวงสุรา ซักถามชื่อเสียงเรียงนามกัน ชายผู้นั้นจึงตอบว่า เรากวนอู เป็นชาวเมืองฮอตังไกเหลียง เราได้ลงมือสังหารเศรษฐีใจทรามผู้หนึ่ง แล้วจึงหนีมาเมืองนี้ พอได้ยินทางการประกาศรับสมัครชายฉกรรจ์ไปปราบโจร จึงคิดอาสารับใช้แผ่นดิน เมื่อทั้งสามได้พูดคุยกันแล้ว เพราะว่าต่างคนต่างก็มีอุดมการณ์ที่คิดจะทำนุแผ่นดิน ช่วยเหลือประชาชนตาดำๆที่ถูกกดขี่ข่มเหงจากพวกขุนนางใจทราม และยังถูกโจรผ้าเหลืองมาย่ำยีซ้ำเติม ด้วยเหตุนี้ เตียวหุยจึงชักชวนให้มิตรทั้งสอง ให้มาสาบานเป็นพี่น้องกันเพื่อกำจัดโจรพวกผ้าเหลืองไปด้วยกัน วันรุ่งขึ้น เตียวหุยซึ่งเป็นเจ้าภาพจัดงานฉลองให้แก่พี่น้องร่วมสาบานอย่างใหญ่โต ในงานนี้เขาสั่งล้มม้าขาววัวดำให้เป็นเครื่องเซ่น ทั้งยังจัดสุราชั้นดี ธูปเทียนเพื่อบูชาเทพยดาฟ้าดิน ด้วยความที่เตียวหุยเป็นคนหน้าใหญ่ใจกว้าง จึงป่าวประกาศเชิญชายฉกรรจ์ในละแวกนั้นอีกประมาณสามร้อยคนมาร่วมงาน เพื่อเป็นสักขีพยานในงานสำคัญนี้ ซึ่งจัดขึ้นณสวนท้อที่กำลังบานสะพรั่งงดงาม เมื่อถึงเวลาที่ทั้งสาม ก็ต่างย่อกายลงต่อหน้าเครื่องบวงสรวง และกรีดเลือดของแต่ละคนออกมารวมกันเป็นเลือดหนึ่งเดียว แล้วจึงทำพิธีเชิญเทพยดามาเป็นพยาน ทั้งสามได้สาบานร่วมกันเพื่อที่จะเป็นประจักษ์พยานทั้งแผ่นดิน รับรู้กันทั้งแผ่นฟ้า โดยที่เล่าปี่ซึ่งมีอายุ ยี่สิบสี่ เป็นพี่ใหญ่ กวนอู ซึ่งตอนนั้นอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นน้องกลาง และเตียวหุยขณะนั้นอายุเพียง ยี่สิบ ปีเป็นน้องสาม เราทั้งสามขอสาบานเป็นพี่น้องกัน แม้ไม่ได้เกิดวันเดียวปีเดียวกัน แต่ขอให้ได้ตายวันเดือนปีเดียวกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะไม่ทิ้งกัน แต่ขอให้ได้ตายวันเดือนปีเดียวกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะไม่ทิ้งกัน หากใครผิดคำสาบาน ขอให้เทวดาฟ้าดินลงโทษ เมื่อเล่าปี่พี่ใหญ่แห่งสวนท้อประกาศอุดมการณ์ความมุ่งหมาย แล้วชายทั้งสามร้อยคนซึ่งมาเป็นประจักษ์พยาน ก็อดที่จะทึ่งกับพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นี้ไม่ได้ และเต็มใจที่จะร่วมงานกับเล่าปี่ทันที แต่ทว่ายังขาดม้าศึกและอาวุธที่ใช้ในการลงสมรภูมิ ชั่วเข้าข้างที่มีพ่อค้าสองคนเดินผ่านมาพอดี เล่าปี่จึงเข้าเกลี้ยกล่อม และทั้งสองก็ยินดีให้ความร่วมมือ เพราะเชื่อว่าเล่าปี่ต้องทำการใหญ่สำเร็จลุล่วงไปอย่างแน่นอน และนี่เป็นการลงทุนที่ได้ผลเกินคาดในอนาคต จากนั้น ทั้งเล่าปี่ก็ชวนให้นายช่างมาตีอาวุธให้พวกตน โดยอาวุธของพี่ใหญ่เล่าปี่นั้นคือกระบี่คู่ กวนอูน้องรองแห่งสวนท้อได้ตีง้าวสิบเอ็ดศอกหนักแปดสิบสองชั่ง อาวุธดังกล่าวมีชื่อว่าง้าวมังกรมรกต ส่วนเตียวหุยน้องสามได้ให้ช่างตีทวนยาวสิบศอกหนักแปดสิบห้าชั่ง ปลายทวนหยักเลื้อยเหมือนดังอสรพิษ แล้วทั้งสามก็ต่างได้มีอาวุธคู่มือคู่ใจกันเป็นที่เรียบร้อย วันรุ่งขึ้น มีชายฉกรรจ์อีกสองร้อยคนมาร่วมสมัครเป็นทหารกับกองกำลังนี้ด้วย เป็นนั้นว่ากองกำลังติดอาวุธอิสระของเล่าปี่ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยที่เล่าปี่อดีตคนทอเสื่อขายกลายเป็นแกนนำที่ได้รวบรวมไพร่พลไปเอาเล่าเอียน เพื่อนำทัพตนไปปลดปล่อยประชาชนจากการถูกเหล่าโจรย่ำยี นี่คือเนื้อหาในบทที่สองนะครับ ในเรื่องของคำสาบานที่สวนท้อ ทั้งสามคนได้มาเจอกัน คือผู้ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นสามหนุ่ม ซึ่งมี character มีคุณลักษณะทั้งกายภาพความคิดความอ่านนี่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ แต่ว่ามีอุดมการณ์เดียวกัน ก็คือต้องการปราบโจรโพกผ้าเหลืองนะครับ ทั้งสังเกตไหมครับว่าก๊กที่หนึ่งกับก๊กที่สองเนี่ยมีอุดมการณ์ในการแก้ปัญหาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ก๊กที่หนึ่งเนี่ยพอได้อำนาจขึ้นมาเนี่ยก็ อยากเป็นใหญ่นะครับส่วนก๊กที่สองเนี่ยบทที่สองเนี่ยนะครับสามคนเนี่ยก็ ยังเป็น นักรบ นะครับเป็นนักรบที่อยากมีส่วนในการ ช่วยเหลือประเทศชาตินะครับโดยการสมัครเป็นทหารเนี่ยนะครับ แต่ว่าก็มีพี่ใหญ่ก็คือเล่าปี่ ที่ เป็นเชื้อพระวงศ์เก่านะครับแม้จะเป็นเชื้อพระวงศ์ที่ตกอับก็ตามแต่ว่าก็มารวมกับ เตียวหุยนะครับซึ่งเป็นผู้มีทรัพย์ นะครับแล้วก็ มีกำลัง นะครับส่วน <coughs> กวนอู ก็เป็นผู้มีบุคลิกนักรบ นะครับ ทั้งสามส่วนนี้ก็เป็นสามบุคลิกที่มารวมกันครับเมื่อเห็นพ้องต้องกัน ก็สาบานกันที่สวนท้อและก็ได้ไพร่พลมาพอสมควรนะครับมีการตีดาบตีเงามีม้า นะครับ เป็นกองทัพเล็กๆแล้วนะครับตอนนี้ในบทที่สอง ใน episode ต่อไปไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้หลังจากที่สามคนรวมกันเราเริ่มเห็นตัวละครนะครับตระกูลเตียงนะครับพี่น้องตระกูลเตียงมาเจอทีนี้ บทที่สองนี่ก็จะเป็นสามพี่น้อง คนละแซ่มาจากคนละที่นะครับแต่มี character ร่วมก็คือว่าต้องการปราบ สิ่งที่ ทั้งสามคนคิดเห็นว่า ไม่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนครับก็เลยร่วมกันและเกิดการสาบานครับคำสาบานที่สวนท้อว่าเราสามคนขอสาบานเป็นพี่น้องกันแม้ได้เกิดวันเดียว ปีเดียวกันแต่ขอให้ได้ตายวันเดือนปีเดียวกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะไม่ทิ้งกัน หากใครผิดคำสาบานขอให้เทวดาฟ้าดินลงโทษนี่คือสำนวนคำสาบานที่สวนท้อ